Bartendys ชงปั่นเชคสวัสดีค่ะ ซองนี้คุ้นๆกันไหมคะเพื่อนๆ ใช่แล้วค่ะ ชาเขียวเอ็กตร้ากรีนของชาตรามือนั่นเอง ซองที่หลายๆร้านเลือกใช้ พอรสชาติเข้มข้น หอมชาเขียว ไม่มีกลิ่นมะลิมาปน เรื่องชาต้องยกให้ยี่ห้อนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าคุณภาพคุ้มราคาแน่นอน เราเคยรีวิวไปแล้ว พร้อมกับแชร์สูตรชาเขียวเย็น คลิปนี้มาลองทำแบบปั่นกันบ้างค่ะ เป็นชาเขียวนมสดปั่น ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำเบสชาด้วย French press มีที่กรองใช้ควบคู่กันด้วยก็ดีค่ะ ส่วนผสมของชาเขียวนมสดปั่น ก็จะมีน้ำชาเขียว ครีมเทียม น้ำตาลทราย เราจะคนสามอย่างเนี้ยให้ละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่นมข้นหวานและก็นมข้นจืดค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลย จากนั้นก็นำไปปั่นกันค่ะชาเขียวปั่นเอ็กตร้ากรีนสูตรพิเศษ สามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้ ไม่ว่าจะเป็นไข่มุก บุก หรือว่าวิปครีม ตามต้องการได้เลยค่ะ หรือจะตกแต่งแก้วด้วยการราดซอสแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เท่านี้ก็จะได้ชาเขียวนมที่มีสีสวยน่ารับประทาน โดยส่วนตัวมองว่าสีชาเขียวที่สวยไม่จำเป็นจะต้องเข้มหรือว่าสดเสมอไปค่ะหอมกลิ่นชาเขียว หวานมันกลมกล่อมมากเลยค่ะ นอกจากจะปั่นกับนมแล้ว ใบชาเขียวเอ็กตร้ากรีนของชาตรามือ ยังปั่นกับมะนาวได้ด้วยนะ เมนูที่สอง ชาเขียวมะนาวปั่น ส่วนผสมแค่สามอย่าง น้ำเชื่อม น้ำมะนาวสด และน้ำชาเขียว แค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้รสชาติเค็ม สามารถเพิ่มเกลือป่นได้นะคะสูตรเนี้ยรสชาติจะหวานนำ สำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ไม่ทานหวาน ปรับรสที่น้ำเชื่อมได้เลยค่ะ นอกจากจะปั่นกับนมแล้ว ปั่นกับมะนาวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อ่ะ ปั่นกันอีกเมนู เมนูที่สามแล้ว เป็นเมนูปั่นที่ทานคู่กับขนมปัง แล้วก็ท็อปปิ้ง ติ๊กตอก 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 นึกออกไหมคะ เมนูอะไร นึกไม่ออกจะบอกให้ค่ะ เมนูนี้ก็คือ ปังเย็นชาเขียวนั่นเอง เป็นเมนูที่มีคนคอมเมนต์บอกว่า พี่คะสอนปังเย็นหน่อยค่ะ ได้เลยจ้า ชาเขียวปังเย็นจัดไป สูตรเราเนี่ยจะปั่นเนื้อปังเย็นให้มีความข้นกว่าเมนูปั่นทั่วๆไปนะคะ สามารถตักทานได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าควรจะใช้เครื่องปั่นที่มีกำลังวัตต์สูงๆนะคะ ปังเย็นจะได้ออกมาเนื้อเนียนละเอียดค่ะ เนื้อปังเย็นของที่ร้านเราเนี่ยค่ะ ข้นๆแบบนี้เลย น่าทานมาก เมนูปังเย็น ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้ก็คือขนมปัง จะปังนุ่มหรือปังกรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย จากนั้นก็เพิ่มท็อปปิ้งต่างๆเสริมเข้าไปแค่นั้นเอง เมนูปังเย็นเป็นเมนูคลายร้อนได้ดีเลย เพราะไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือว่าเด็กก็ชอบทาน ลืมบอกไปเลยค่ะ แก้วที่เราใช้เสิร์ฟปังเย็นเนี่ยเป็นไซส์แก้ว ยี่สิบหก ออนซ์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีหน้าร้านอยากให้ลูกค้านั่งทานที่ร้าน สามารถจัดเสิร์ฟใส่ถ้วย หรือว่าจานสวยๆก็ได้เหมือนกัน อย่างจานนี้เรานำขนมปังปิ้งทาเนยมาทานคู่กับปังเย็นชาเขียวเอ็กตร้ากรีน บอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นของชาเขียว เข้ากันได้ดีกับขนมปังที่มีความกรอบๆนุ่มๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียให้เพื่อนๆเนี่ยนำเมนูปังเย็นไปต่อยอดขายที่ร้านค่ะ กินคู่กับท็อปปิ้งก็อร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมช่องของเรา หวังว่าทั้งสามเมนูจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ใบชาเขียวสูตรเอ็กตร้า กรีนของชาตรามือ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่เพจชาตรามือ หรือคลิกเลยที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ Bartendysขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ